คือเรื่องกินเจเนี่ยนะครับ เขาถามว่าคนกินเนื้อสัตว์ เนี่ยเป็นบาปเพราะไปสนับสนุนการฆ่าสัตว์ แต่กินเจน่ะได้บุญเนี่ยถูกต้องหรือไม่ครับ
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความเข้าใจนะ ความเข้าใจ อย่าง ชาวพุทธเนี่ย พุทธเจ้า ให้ใช้ปัญญาในการใช้สอยปัจจัย เพื่อที่จะไม่ให้บาปอกุศล ไหลเข้าสู่จิตสู่ใจในการบริโภค โดยเฉพาะปัจจัยสี่ ถ้าเป็นพระนี่ก็จะเห็นชัด นะในเรื่องของการพิจารณา ทุกๆค่ำคืนในการฉันอาหาร นะว่าเราฉันเพื่ออะไร นะประโยชน์ของอาหาร นะ อันนี้ก็คือกันบาป ไม่ให้มันเกิดขึ้นถ้าฉันด้วยอำนาจ ความชอบใจ ของอาหารนั้นๆหรือบางทีอาหารนั้นไม่ถูกปากก็ไม่พอใจก็เป็นโลภะบ้างเป็นโทสะบ้าง เนี่ยฉันแบบเนี้ยเป็นบาปแน่นอนเพราะว่าปล่อยให้อกุศลมัน ครอบงำในการบริโภค นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญญาพิจารณา ในการบริโภคสิ่งเหล่านี้ นะบาปก็ไม่เกิดขึ้น ทีนี้ การบริโภคเนื้อสัตว์ ถ้าเป็น ชาวพุทธเรา นะ มันก็ต้องไปดูในเรื่องของ การทำปาณาติบาตองค์ของการทำปาณาติบาตเกี่ยวข้องกับการทำปาณาติบาต แต่ในฐานะที่เราใช้ชีวิตปกติของเราเราไม่ได้ไปรับรู้ เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ แล้วสัตว์เหล่านั้นมันก็มีอยู่ดาษดื่นในท้องตลาดอยู่แล้ว ใช่ไหมถึงเราไม่บริโภคเขาก็ฆ่า นะเราก็ไม่ได้ไปสั่งจอง ถ้าเราสั่งจองนี่เราก็เป็นผู้มีส่วนใช่ไหม นี่เราไม่ได้ไปสั่งจองถ้าเป็นพระก็ จะเว้นฐานะที่อะไรที่ได้เห็นได้ยิน แล้วก็รังเกียจใช่ไหม แต่ถ้าเป็นฆราวาส ก็ต้องมีส่วนที่จะไปเกี่ยวข้อง ในเรื่องของกรรมบทเกี่ยวกับปาณาติบาต ถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ทำอาชีพของเราปกติอยู่แล้ว ใช่ไหม แม้กระทั่งสัตว์ที่เขาหมดชีวิตเขาตายตามธรรมชาติ ก็ยังอนุญาตให้เอามาบริโภคได้ นั้นเพราะนั้นการบริโภคเนื้อสัตว์ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ย จะไปสนับสนุนให้เขาฆ่า สัตว์เราไม่ได้มีจิตเราไม่ได้มีเจตนาแบบนี้ เวลาเราบริโภคทุกครั้งใช่ไหมเราบริโภคตามที่พระเจ้าอนุญาตก็คือเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพเพื่อการดำรงอยู่ได้ของอัตภาพเพื่อการประพฤติถ้าเป็นพระก็ประพฤติพรหมจรรย์ใช่ไหมถ้าเป็นโยมก็อบรมไตรสิกขา อันนี้คือหลักคิดของเรา ส่วน เราจะบริโภคนะอาหารที่เว้นจากเนื้อเราจะกินเจ นะเพราะเราพิจารณาว่าเรากินเนื้อแล้วมันแสลงต่อโรคบางอย่างในร่างกายของเรา แล้วเรางดเว้น นะ เรางดเว้น นะในส่วนนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้บุญอะไรเพิ่มเติมนะเพียงแต่เราได้ความรู้ความเข้าใจก็เรียกว่า หลักการบริหารดูแลจัดการ ชีวิตของเราเท่านั้นเอง นะเพราะถ้าเราไม่กินเนื้อเรากินผัก เนี่ยจะทำให้เรามีบุญเพิ่ม มันไม่มีนะมันไม่มีหลักเหตุและผลแบบนี้เพราะว่า นะ สัตว์บางประเภทเขาก็กินพืชนะ เขาก็กินพืชนะเพราะ ถ้าได้บุญเพราะกินพืชก็แสดงว่าสัตว์เหล่านั้นก็พากันขึ้นสวรรค์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้บริโภคด้วยการ พิจารณาบุญและบาปไม่ได้อยู่ที่การกิน เนื้อหรือไม่กินเนื้อนะแต่อยู่ที่การกินด้วยความเข้าใจด้วยปัญญาป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดในจิตในใจ อันนี้ต่างหากนะที่เป็นสาระสำคัญของคำสอน
ครับอาจารย์จะเสริมเลยนะครับ
ประเด็นตั้งเป็นคำถามเพิ่มนิดนึง อันนี้ถ้าเกิดว่ามีการตั้งประเด็นคำถามว่า เพราะมีผู้กินสัตว์บริโภคสัตว์นั่นแหละจึงมีคนฆ่าสัตว์ เป็นการสนับสนุนให้เขาฆ่าสัตว์ถ้าไม่มีคนกิน ก็ไม่มีคนฆ่า เราเทียบเคียงนี้ในศีลข้ออื่นนะครับ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีท่านใดที่มีครอบครัว เป็นการสนับสนุนให้มีการข่มขืนกระทำชำเรา คือเทียบเคียงแบบหลักการเดียวกันเพราะไอ้คนหนึ่งฆ่าสัตว์ กินเนื้อสัตว์ เพราะ มีคนฆ่าสัตว์ก็เพราะคุณกินเนื้อสัตว์ สองสามีภรรยาแต่งงานกันอีกคนที่เขาไม่มีคู่ครองก็เลยอาศัยสองคนนั่นแหละเลยเลียนแบบพฤติกรรมเลียนแบบ ถ้ามันเป็นอย่างคิดแบบตรรกะแบบนี้มันก็ปิดเบี้ยวกันทั้งหมด ฉะนั้นมันอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญ คือถ้าหากว่าฆ่าสัตว์ ก็ต้องมีเจตนา มีองค์ประกอบ ถ้าเกิดคนกินเนื้อสัตว์และมีเจตนาฆ่า โดยอาศัยการกินเนื้อสัตว์และบอกให้เขาฆ่า และถ้าองค์ครบองค์ประกอบเนี่ยก็ผิดศีล ฉะนั้นประเด็นบาปหรือไม่บาปอยู่ที่การกระทำจะด้วยกายวาจา ที่เป็นไปทางกายทางวาจานั่นแหละเป็นสำคัญ ลำพังใจอย่างเดียวเนี่ยไม่สำเร็จ เป็นอกุศลกรรมบทในส่วนของกลุ่มของปาณาติบาต อันนี้ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ฉะนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับในการฆ่าสัตว์ก็ไม่เป็นบาปนะครับถ้าสนับสนุนก็เช่นถ้าไป หาอุปกรณ์ในการฆ่าอะไรอย่างนี้นะครับนั่นก็เรียกได้ว่าเป็นการสนับสนุน นะ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับนั่นก็ชัดเจนว่าเราสามารถที่จะ กินเนื้อหรือกินเจก็ได้ทั้งสองอย่างแต่ต้องถ้ากินอย่างฉลาดก็ต้องกินอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับก็คือที่เป็นการ พิจารณานะครับว่าการใช้สอยปัจจัยสี่นั้นเนี่ยเพียงเพื่ออะไร อันนั้นก็จะเป็นการกินอย่างได้บุญ <laughs> นะครับกินอย่างได้บุญได้กุศล แล้วก็ละตัณหาความพอใจในรสอาหารได้